ตรา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตน ท่านว่าบุคคลนั้นได้ซึ่งสิทธิครอบครอง มาตรา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด บุคคลอาจได้มาซึ่งสิทธิครอบครองโดยมีผู้อื่นยึดถือไว้ให้ มาตรา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินไว้ ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นยึดถือเพื่อตน มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ผู้ครอบครองนั้น ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าครอบครองโดยสุจริต โดยสงบ และโดยเปิดเผย มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถ้าพิสูจน์ได้ว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินเดียวกันสองคราว ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นครอบครองติดต่อกันตลอดเวลา มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สิทธิซึ่งผู้ครอบครองใช้ในทรัพย์สินที่ครอบครองนั้น ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสิทธิซึ่งผู้ครอบครองมีตามกฎหมาย มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถ้าทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้จดไว้ในทะเบียนที่ดิน ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลผู้มีชื่อในทะเบียน เป็นผู้มีสิทธิครอบครอง